นี้ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอาแบบ
ต้องต้องเก็บไว้
วันนั้นโอ้ไม่แห้งแล้ว
เออวันนั้นมาขนาดหัวเข่านี่
ป้าพาหนูมารับของแล้วป้าพา
อ่าต้องเรียกถึงจะมาถ้าไม่เรียกไม่มาครับ
มันช้า
แต่แล้วเอาแล้ว
เริ่มละเริ่มเตรียมให้เปิ้ลที่เรียบร้อย
ก็จะเป็นน้ำก็ได้เดี๋ยวหนูก็เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยว
ข้างใดข้างใดมีแหง
หมู่บ้านละ
ข้างใดมีแหงแขนข้างใดมีแหง
ที่เหลือก็จะเก็บไว้เดี๋ยวถ้าน้ำมาอีกหนูก็จะมีของหนูก็จะแจกเขาเขา
ยกได้ถึงสอง ข้างใดบ่มีข้างใดยกบ่ได้
ค่ะเอาเอาที่ทางร้านที่สะดวกดีกว่า
ยกแขนข้างไหนได้ดี ข้างนี้ได้ก่อนเอาข้าง
ค่ะ
เอาข้างที่ยกได้เนี่ยอ่านี่
ถ้าถ้าถ้าพี่จะเอามาให้พี่ก็โทรมาที่เบอร์เบอร์หนูก็ได้ แต่พี่พี่อยากจะมามามอบเองเป็นบางบางบางหลังหรือว่าพี่จะให้เป็นอ่าถ้าจะให้เป็นผู้ใหญ่มอบก็พี่ก็เดี๋ยวมาให้ที่วัดที่วัดแล้วก็โทรหาหนูหนูก็จะไปรับมอบไปค่ะ
อยู่ตรงนั้นถ่ายเลยก็เดี๋ยวเอา
ปล่อยนอนลง
ตาตานอนเลยเหรอ
นอนลงก็ได้
ขอบคุณมากค่ะ
เอาไป
อยากจะนอนไหมหรือไม่
นะครับ
อันนี้ก็กินยาบะขาน อันนี้เพิ่นบ่จะได้กินสักจ้าหมอบ่ได้สตังค์ย้อนสักอย่าง
อืม
เป็นอ่าเป็นพ่อแม่ผู้ช่วย
ไข่ ยกยกกันเอง
แต่ว่าผู้ช่วยอยู่บ้านเมีย
กันสองคนเราบอกแม่
โอ้ยกสองรถนี่นะ
แอม
เอา
ไปหรือยัง
โวะเขานั่นยกย้อนยก
หนักอยู่นะ
เออเออเออให้มัน
ก็น้ำในท้องแอนที่ที่เขานั่งนี่นะ
ล้างนะถ้าบอก
ชี้กระไดนี่เลยนะ
ล้างล้างถนนเนี่ย
เอาขึ้นเทพแล้วนะ
อ่างวดแรก
อยู่ถนนลื่นน่ะ
ขึ้นเพเลย
ลื่นนี่แหละ
เอารถอันนี้มันจอดแต่มันบ่จะพ้นเลยป้ากันหาโต๊ะมาวางกับหา
ลงในไลน์กับแบบนี้
โอ้ซ้ำหามบ่แป้หันดอกเจ้าลูกบ่าวมาว่ายมาเลย
อันนี้เราหลอกสองแล้วเนาะ
มันที่
อันนี้รอบสองนี่เออขึ้นแป้อยู่นี่มันง่าย
พอละบอกมาละวิภา มันไปละ
เออโตโตโตใครให้มันไปเนี่ยกัมพูชาเขมร
เออ
วันนั้น
อินเทนอินเทน
เที่ยงคืนแกแกว่า
แต่ก็หันแต่กี้หันมานมแก้วเต็มหน้าทำเนียบเปิ้น
เอาบ่เดียวนี่เขา
รถเครื่องคันหนึ่งแล้วก็
ยิงแล้วนะ
คันหนึ่งอันนี้ลุก
หมดเลย
ไปล่ะ
เนี่ยถ้าโดนน้ำไม่ได้เลยแต่ถ้าเป็น
เขาทั้งหลายนี่กะ
รถน้ำมันอะที่เป็นมอเตอร์ไซค์อะมันสามารถซ่อมได้
ทันสมัย
น่าจะต้องไปเดินไฟ
หาพุทธสองคนแล้วนะ
ห้าคนต่อว่า
แต่ว่าห้าคนพุทธไปคนหนึ่ง
ห้าสิบ
เพราะว่าก็ไม่รู้นะถ้าจะมันน่าจะมีอยู่นะ
น้ำเข้าไป
นิดหน่อย แต่คือถ้าได้ไว้
แต่ว่าเขาจะรับประกันเรื่องน้ำท่วมจริง
โอเค
เพราะว่าตัวเองบ่อยนี่
ยกนั่นยกนี่อยู่
เจ็ดสิบปลายแล้วมันก็
นะครับขอที่นะก่อนไปหาหมอรักษาไปรักษาตลอดนะครับเนาะ โอ้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเนาะครับ